วันนี้เวลา 18:31 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวง ณ พระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ พลเอกหญิง ท่านผู้หญิงอภิรดี ยิ่งเจริญ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม เนื่องจากหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกเซาะเฉียบพลัน เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 สิริอายุ 94 ปี พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดี ยิ่งเจริญ เกิดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2469 เป็นธิดาของพลตรีพระยาเสนีณรงค์ฤทธิ์กับหม่อมหลวงเล็กสนิทวงศ์หม่อมหลวงเล็กสนิทวงศ์กับท่านผู้หญิงพโยมเสนีณรงค์ฤทธิ์ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ โรงเรียนสายปัญญา และโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันคือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ ต่อมาได้เข้ารับราชการ และได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเป็นพระอภิบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่เสด็จพระราชสมภพปี 2495 จนถึงปี 2498 และเป็นคุณข้าหลวงผู้ใหญ่ รับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ปี 2501 โดยได้รับการไว้วางพระราชฤทัยให้ดูแลงานส่วนพระองค์จนกระทั่งเสด็จสวรรคต และต่อมาได้ดูแลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดี ปฏิบัติงานด้วยความจงรักภักดี มีความซื่อสัตย์สุจริต จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ อัตราพลเอกหญิง คนแรกและคนเดียวในปัจจุบันที่เป็นสามัญชน ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนายอวยชัยยิ่งเจริญ มีบุตรธิดา 4 คน